เพื่อนเท่า
แม่น นี่ดิ สวยบ่
อืม
ถ่ายพี่น้องเบิกนี่ดิอุ้ยมันเป็นก้อนอยู่นี่บ่คิด
นี่ค่อยๆเปิด
นี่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 แม่นหมดเลยนี่ ดิเป็นก้อนอยู่ อืม
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยบักใหญ่ผู้ ดี
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาหายาหากิน หาอะไรสติ๊ก
หาเห็ดเผาะภาคใต้พี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะแบบบ้านเฮาอะจ้ะนี่ดิ
ข้างหลังก็เป็นต้นปาล์ม
มาถึง
นี่สติ๊กลองขูดลองเบิ่ง
นี่ดิ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเพาะฝ้ายบ่หรือเห็ดเพาะหนังเลยสติ๊ก
มัน
ลองขูดออกมาให้พี่น้องเบิ่งด้วย
มันเป็นสีขาวอ่ะมันสิเป็นฝ้ายมันก็บ่แม่นฝ้ายมันสิเป็นหนังมันก็บ่แม่นหนังอ่ะพี่น้อง
นี่ดิ
นี่ดิ นี่ดิ
เป็นที่อ่อนเลยได้นี่
พอดีอ่อนเลยนี่ดิ มาหามาหูจักบ่องนำนำพี่น้องเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
เพิ่นเคยพามาหาปีที่แล้ว ดิดิ ยังน้อยอยู่ เต็มเลยพี่ ขูดเบิ่งนี่ดิมันยังน้อยอยู่นี่นี่ เต็มเลยนี่ดิ เว้นไว้ก่อน ขูดออกมา มีหอยคนมาหาก่อนเนาะนี่เนาะ มันขูด
เป็นขูด
ซอยเนี่ยบอกเคน ขูดไปมั่วๆเลยเด้นี่ ถ้าว่ามันออก ถ้ามันใหญ่นะมันจะเห็นชัดๆเลยจ้ะเนาะ
มันจะ
เป็นแผ่นอยู่
ปูดปูดขึ้นมาบนดินเลยเนาะ
จ้ะ แต่เราจะเจอไหมวันนี้
ต้องลองเบิ่ง
เดี๋ยวให้สติ๊กขูดหาเจอก่อนจังถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ได้จ้ะบอกเคน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แมนตอนนี้คือแบบพังไปเลย
สติ๊กว่าสติ๊กเจอหมู่เพื่อนแล้ว
สติ๊ก นี่ดิ ดินมันเล่าอยู่นี่ดิ นี่ดินี่ดิบอกเคน ถ่ายพี่น้องเบิ่งชัดๆ นี่ดิบอกเคนนี่นี่ดินมันเล่าๆแบบนี้
อ
นี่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 ดินี่ดินี่ดิ
ืม
นี่บอกเคน นี่ดิบอกเคน
อืม ลองเปิดลองเบิ่ง
ดิ สติ๊กบนสติ๊กวัดแต่แรก นี่
มันกลับ
ที่มันแห้งไปแล้ว
แห้งไปแล้ว
นี่นี่นี่ เลยสติ๊กอุ้ย
อืม หน่วยใหญ่
อืมช่อนสติ๊กถือแต่แรก เป็นอย่างเอามันยังหายากอยู่ ดิ
ดี เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่
นี่ดิ ดิ มาทางนี้มาทางนี้บัดนี้
เพิ่นดันดินขึ้นมาเลยเนาะ
แม่น ถือแรกด้วยนี่
<laughs>
เยอะมากเห็นดิ
นี่เป็นกำเลย
เป็นกำแล้ว ยังยังบ่เข็ดยังปลาได้อีก แสงเนาะแดดบ่
ว่าเป็นอย่างจ้า
นี่ดิ นี่ดิ มันอ่อนนี่พี่น้องนี่ดิ ที่สติ๊ก หือนี่มันขาวจั่วอยู่ นี่ดินี่ดิ ใช้มือแควักเอาเลยบัดนี้ยัน
<laughs>
ควัดบ่เป็น นี่นี่แม่นบ่นี่ปูดปูดนี่
ต้องลองเบิ่ง
ปูดเบิ่งขุดเบิ่ง ส่วนมากเขามันออกมันจะออกเป็นหมู่นะเนาะ
จ้า เป็นกำกำอย่างที่สติ๊กเก็บนั่นแหละ
แม่นบ่นี่ อุ้ยบ่ได้เก็บนานเลยได้เห็ดเผาะนี่
<laughs> หายากภาคใต้ ที่ขยับมาทางนี้ เหมือนหอยเพิ่นโรยเนาะ
อุ้ยบ่เคนพี่เด้
นี่ดิ
บ่เคน
หอย ที่เจอแล้ว
พี่
โอ้ลามเข้ามาในป่าหญ้าแบบนี้เนาะ
นี่ดิ
ต้องเปิด ต้องเปิดไล่โอ้รอยเก่าเพิ่น นี่ดิที่เพิ่น เพิ่นเท่า
แม่น นี่ดิ สวยบ่
อืม
ถ่ายพี่น้องเบิกนี่ดิอุ้ยมันเป็นก้อนอยู่นี่บ่คิด
นี่ค่อยๆเปิด
นี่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 แม่นหมดเลยนี่ ดิเป็นก้อนอยู่ อืม
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยบักใหญ่ผู้ ดี ค่อยขูดไปน้ำนี่แหละสติ๊กว่านะ ขูดก่อนขูดก่อน ขูดหาอีกก่อน ฮุกฮุกนี่บ่
ดูดิโหหอยเพิ่นเท่าเนาะ อยู่ในป่า ป่าหญ้า
อ่ะเดี๋ยวหาเจอก่อนค่อยถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกก่อนจ้ะ
สติ๊กสติ๊กมาพี่
เจอบ่
เราคิดเห็นอยู่จากแม่นมาแม่น นี่ขาวๆแบบนี้กันนี่นี่ มันเป็นแบบนี้ นี่นี่ เห็นป่ะสติ๊ก
แม่นเลยแบบมา แม่นเลยที่บอกเคนอุ้ยเต็มเลย
นี่ดิ
เด้อเบิ่งเด้อ บ่กล้า ใส่อันนี้ ชุบ
เห็นดินขึ้น ระเบิดขึ้นมาเยอะ
นี่ดิ อันดิ แม่นเด้นี่ดิ <laughs> ดินระเบิดออกก็ได้
นั่นนั่น
<laughs> เกือบ โอ้ยอยู่ลึกขนาด อืม
อ่อนคักเนาะ
ชูนบ่ได้เลย นานเลยได้บริเก็บมิดเพาะนี่ ดิ เป็นกำเลยเด้นี่ชุบ อยู่ลึกสำใดอยู่ลึกสำใด
แม่นหมดเด้อนี่สติ๊ก
เด้
ย่าให้สติ๊กอะ
เด้ มันยังน้อยอยู่ นี่เราเล่าไปนี่มันยังน้อยอยู่
นี่
เด้ เลือกเอาเนาะ
จ้า นี่ดิ เล่าๆแบบนี้
โอ้ยังน้อย ทางพี่เด้โอ้ยพี่บอกเป็นเอ้ยมันยังน้อย
มันเผ็ดเลยเนาะ
เป็นเลย เบิ่งดูบนไหนดินเล่าๆอีก
เผ็ดเลย โอ้โหหน่วยนี้หน่วยนี้
ไงบ่
น่าจะใหญ่อยู่ นี่ มันควัดแล้วเลยนี่ดิ
เออแม่นละฮะ อืมฝังอยู่ยังน้อยอยู่ก็มีดิ แม่นบ่นี่บ่เคน บ่เคนอะเด้
ดี
นี่บ่เคน นี่ดินี่ดิแม่นเด้นี่ ติ๊กว่า ดี หาเบิ่งดินปูด
ดินปูดปูด
บางทีก็บ่ปูดบางทีก็ มันอยู่ลึกแฮง
ปูดเล่าๆอย่างไรเนาะ
โอ้ยโอ้ย มีคนมาหาก่อนได้ดิเนาะ
อืมนี่ดิ เดี๋ยวเธอนี่ล่ะให้สติ๊กเขี่ยหาเบิ่งก่อน ควัดควัดเขี่ยเขี่ย
มาเจออีกทีแล้วจ้า เด้
เออพักไงเนาะ
นี่บอกเคนเขี่ยเจอแล้วพี่น้อง หันมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วบอกเคน
ถึก ไม้บอกกิน เห็นใช้ไม้เขี่ย
มีหมูมีดอกเดียวนี่บ่
มันพักไงงามขนาดเนาะ ต้องหาเบิ่งหม่องดินปูดปูด ดิน นูนๆระเบิดขึ้นมาเนาะ นั่งหา พัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้
สติ๊กเจออีกที่แล้วจ้ะสติ๊กเห็นดอกบาน ติ๊กเลยเข้ามาเบิ่งนี่ดิ ดอกนี้นี่ดิ อืมดิสอง
โอ้ยโดยแล้ว
อืม โดยแล้ว
เกตแล้วเนาะอันนี้
แก่แล้วนี่สองหน่วยนี่
เกตแล้ว
นี่สองหน่วยนี่บ่ หาเบิ่งนี่เด้นูนๆอยู่นี่ ยามมันออกอีหลีเพิ่นบอกว่ามันหลายอีหลีได้อบ่นี่ค่ะ เห็นดอกบาน เบิ่ง โอ้ยมีเท่านี้แล้วจ้ะ
หาต่ออีก ขอดไปเรื่อยๆพี่น้อง
เจอแล้วพี่น้อง
สังเกตที่เพิ่น
นี่ดิ
เป็นนูนๆขึ้นแบบนี้เนาะ
โอ้ยเผื่อสิเจอ นี่ดิ ป๊าดนี่เด้ออีกก้อนนึงค่ะนี่ นี่นี่
ที่ปูดๆขึ้นมา
ป๊าดงามขนาดอุ้ยขนาด โอ้ยสติ๊กนี่ก็ได้ มันคมแท้บ่นี่ เด้อง่ายแบบนี้เลยเนาะ
จ้า
สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่วย นี่เด้เป็นร่องๆนี่มันคืออะไร โบแม่น ดิพี่ อุ้ย นี่ไหนพี่น้องใส่มือเอาบ่ฮะ ใส่มือแกะเอาบ่ มันอ่อนมากเลยเนาะ
อ่อน
ถึกนิดๆหน่อยๆเลย แตกไปเลยนี่เด้นี่เด้
ปูดๆนี่เนาะ
โอ้ยลามเลยนี่เด้ ติ๊กใส่มือเอาดีกว่า เด้ เด้
นี่ติ๊ก ปูดปูดนี่แม่นไหมนี่
แม่นเลยนี่ นี่ดิ ลามมาพี่นี่ดิ อุ้ยเยอะเยอะ จึ๊บนี่ดิ สาม มันก็ต้องหั่นเนาะถ้ามันมีมันสิปูดปูดไปเลยเนาะบอกเพียงเนาะ
จ้า
โอ้
สังเกต
พี่พี่อยู่นี่
สังเกต ดินเนาะ
สังเกตดิน นี่บอกหันบอกคิดดึงบ่นี่
ดึงหญ้าออก
อ่ะเดี๋ยวหาชาติก
หาอีกเนาะ
หาอีกก่อน อาจจะมีแถวนี้แหละ
เจอแล้วพี่น้อง อืม ง่ายเอาเลยสติ๊กเขี่ยอีกอีกทางนึง
โอเค
นี่สามหน่วย
มันสาวติ๊กก็เจอนี่
นี่ดิ
มาพี่มาพี่
กล้าละ ไป โอ้สติ๊กเจออีกตรงไหน
นี่ดิ นี่นี่สาวติ๊กเห็นอยู่นี่ นี่ดิ ปูดปูดอยู่นี่ดิ นี่ดิเห็นปะ นี่ดิ
อืม
เห็นเงงเงงอยู่ ยังน้อยอันนี้ฮะ นี่เป็นลามมานี่ พี่ เด็ นี่ หืม
โอ
หืม้ เต็มเลย เห็นเสื้อขาวๆเป็นยังเต็มอยู่เลยนี่เด็ อ่า นี่เด่นเด่นบอกคิด เลาะไปเลาะมาพอ แกงเสย ใจแป้วแล้วมาตอนแรก นี่เด้
<laughs> ยังสิบ่ได้เก่งบ่ได้เก่งเสย
นี่เบาดินเงงๆนี่ หาก็ เจอแล้วค่อยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ แยกกันหาบอกเคนมาเจออยู่นี่ บอกเคนก็หาเป็นเนาะ
คิดลองเสียงให้กัน
อุ้ยหลายอยู่ได้ล่ะนี่ดิ นี่นี่หน่วยนี่ ดิ นี่บอก เฮ้ย โอ้ย มาได้ไหนอยู่นี่ หอยหั่นนี่นี่บอกเคน เบ้าอึ่งได้นี่
อืม
บอกเคนเห็นไว้ โอ้ย
แม่นบ่
จัก แม่นบ่แม่นบ่ บ่แม่นอุ้ยนี่ ต้องแควกดินแต่ไกลๆเลย ถือเพื่อนบ่ได้เลยนี่เด้ นี่เด้นี่เด้
นี่ดิ
นี่เด้ เต็มกำอีกแล้ว บ่าวเคนอัปเดตตะกร้าพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนี่ยเด้อ
จ้า
ว่าได้หลายแล้วได้นี่ได้นี่นี่นี่แม่นแล้วนี่ นี่เด้ นี่เด้ สอง
อืมตามไปอีก
สาม นี่บ่ นี่ดิ
อืม
บางหน่วยก็บ่ได้ปูดๆได้เนาะต้องขูดเอา
อยู่ในดิน
แม่น ดิ โอ้ยน้อยแฮง นี่ ดิ
นี่บ่
ใส่
นี่
โอ้ยแม่นอีเลย
สติ๊กเขี่ยกิ่งมาหรือว่าหลุดจากมือสติ๊กแล้ว
จักอ่ะใส่ตะกร้าก่อน นี่บอกเห็นเกือบเหยียบ อืมออกเป็นหมู่ได้นี่เนาะนี่ดิแม่นหมดเลย สอง สาม สี่ ห้า โอ้
โอ้
ดี ยังมีได้บ่เคน
ได้หลายด้วย ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
นี่ดิ
ในเกงเห็ดเผาะภาคใต้แล้วบัดนี้
นี่ดิ บ่ นี่ดิ น่ะมือควัดซื่อๆก็ยังแตกดอกเพิ่น เอ็ดน่ะใดอะ ค่อยที่สุด
นี่นี่มีอีก
นี่เนาะ นี่ดิ นี่ยังมีอีก
จะกระปูดปูดโนนนี่ก็จะกระแม่นมัดสติก
ใส่มือเนี่ยจกเอา ถ้าบ่นั่นเด้อ มันแข็งแล้วอะ ใส่อันนี้เนาะ
เนี่ยจ้า เจอแล้วเราค่อย ค่อยขูด
นี่ดิ หือทางที่ดิ บ่บ่มีแล้ว
หารอบๆอีก
อืม อย่างบักใหญ่เลยมุมนี้ เด็โอ้กินกือกิน
นี่คือกินแล้ว
อย่ามันมันเอาได้อยู่ดิ
กินครึ่งนึง
แย่งกินกือ
ญาตินะ เนี่ยกินคือกินเฉย
ยังดิ ยังน้อยอยู่ได้นี่
เนาะ
แม่นอียังน้อย ทางนี้เด้ หืมนี่เดี๋ยวพอเคนสติ๊กเห็นแล้ว
เดี๋ยวคิดเอามาฝั่งนี้ ผ้ากันพี่น้องพี่น้องแดด สติ๊ก โอ้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้สติ๊กหน่อยเด้อพี่น้อง
มันบ่อยู่ในห้องมันออกแน่ๆ
พากันมาสังเคราะห์แสงขนาด
ตอนนี้หันไขมันละลายนะนี่บ่เคนพี่
เราจะฆ่าไวรัส ด้วยการตากแดด
คนนี่แหละสิตายก่อน
ถ้าจะเป็นไข้ซะบ่
นี่ดิ นี่ดิ สวยปะ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่นี่ สองสาม สี่
ข้างล่างข้างน้อยเนาะ
ยังน้อย
ต้องสังเกตไปแบบนี้แหละเนาะที่
จะออกเป็นหมู่ได้ล่ะเนาะ บ่ได้ไกลกันมากนี่
ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน
นี่เด้บอกเคนแม่นบ่นี่แต่ติว่าแม่นได้นี่ ดินแตกแตกอยู่นี่ เห็นบ่นี่ อันดิแม่นอีหลี
นี่
เด็อุ้ยได้เยอะได้เยอะ
โอ้
สี่หน่วย นี่นี่นี่ยังยังแม่นบอกโอ้บ่แม่น
อันนี้
บ่แม่น
อย่างน้อย
นี่ไงนี่ไง พี่บ่เคน สอง สามอันดิ
ติ๊กขยับเลื่อนขึ้นมาเนี่ย
ตะกะ นี่เด้นี่เด้ นี่ นี่เด้นี่เด้อีกทีค่ะ มีหลายขนาดเลยมุมนี้ นี่ก็ ดินปูดปูดก่อน
ได้หลายอยู่พี่น้อง ขุดหาต่ออีกก็ ติ๊กเจออีกแล้ว กลุ่มเป็นก้อนเลย
นี่เด้ นี่พี่น้อง เห็ดอดโบดอยู่นี่ นี่เด้
เนี่ยเอาเลย
สอง นี่เอาโอ้ตัวนี้อันนั้นแหละ เอ้ยยังอะแก่เนาะ
เก๋เลยแตกเลยเนาะ
เด้ นี่เด้แม่นบอกโอ้ยบ่แม่นต้นยาก
ต่อยาก
ไปขึ้นเลย
เอานั่นที
เปิดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ย
บอตัวมือนี่
หนึ่งดอกสองดอกสามดอกใหญ่มากโอ้ ห้าดอก เป็นกำ วิได้หลายแล้วบอกเคน นี่เด้นี่เด้ยังมีอีก
ติดลาก
รากปาล์มเนาะ
จ้า
มันเกิดใต้ต้นอีหยังบ่รู้นี่เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อบ่เคนเด้อ พี่น้องรู้จักอยู่ดอก ฮึเกือบ เด้ นี่เด้นี่เด้
นี่ดิดิ
เกิดเป็นทางไปนะแต่เก่า เบิดบัดนี้ นี่นี่ดิ
ยังอีกบ่ นะนะ
นี่ดินี่
เนี่ยเป็นไง
แสดงว่าไปทางนี้บอกเคนบัดนี้
นั่นคือมาทางพี่
นี่ดิ เบิร์ดของแท้
แตกแถวมาหน่อยนึง
นี่โอ้ มา
หาห้องห้องห้องโคนต้นไม้ดีกว่า
มาล้มๆก่อน โอ้ย ยอดเลย
สุดยอดเลย
ยอดนี่ดิต้นอีหยังถ่ายพี่น้องมึงดู
เนี่ยต้นเพิ่น
เบิ่งใบชัดๆ
ลักษณะใบ โอ้ยย้อนแสง เดี๋ยว อืม ต้นอีหยังเนาะ
เออ
ลำต้นเพิ่น
ขอพักแป๊บ
โอ้ ที่เกิดใต้ต้นอันนี้แหละพี่น้อง
จะต้นอย่างเนาะ มันเลยพอ ใบเพิ่นเริ่มเปื่อยเลยเพิ่นก็เลยเกิดเห็ดเผาะให้กิน นี่ดิ
ได้หลายอยู่
ได้หลาย
เห็นไหม
ได้ถ้วยบักใหญ่พุ่นเอียงให้เบิ่ง ให้ดิ บ้านสติ๊กไปเบิดมือจักได้บ่ได้ได้บ่เคนแบบนี้ค่ะ อันนี้เอาอยู่มุมเดียวนี่
ซื้อหลายร้อยอยู่ที่นี่
แม่นทั้งเบิดมันมีอยู่จากต้นบักเคนสามต้น
สามสามต้น
แต่แต่หุ้มนี่หลายคนหมู่เลย
จะหรือว่า ยังยังสิออกอีกอยู่ดอกเนาะ
แม่น มันฝนแรกเดี๋ยวช่วงนี้
ครับผม แต่แดดพลึก น่าจะแดง
แดงเลยวะ
แดง
นี่พี่น้องนี่
หากันตากแดดหาของแคบ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปทำเมนูในคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม
คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บก่อนจ้ะให้ดิอู้หน่วยใหญ่ใหญ่แล้วก็อ่อนเลยพี่น้องนี่ดิ
อ่อน
ที่ทัพพีสติ๊กถือให้ดิ อ่อนมาก ไปพาพี่น้องเมือบัดนี้
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า